นี่ความเป็นหนึ่งเดียวของรัฐบาล ความหนึ่งเดียวของครม.นะนี่บอกว่านี่ สามปอ มีอะไรปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มีสามปอมันจะทำอะไรได้อะ ใช่ไหมนี่คือลูกพี่ฉัน สอนให้เป็นคนดีสอนให้ทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองพี่ป๊อกอีกคนหนึ่ง ไม่งั้นถ้าไม่มีพี่สองคนฉันก็มีวันนี้ไม่ได้ ไม่ใช่เพื่อตัวฉันเพื่อประเทศไทยเข้าใจยัง
ถ้าไม่มีพี่สองคนนี้ฉันก็มีวันนี้ไม่ได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวไว้เกือบ2 ปีที่แล้วหลังงานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาล คงจะเป็นการยืนยันสัมพันธ์พี่น้อง3 ป.อย่างเหนียวแน่น ในช่วงรัฐบาลคสช.พลเอกประวิตรเคยถูกโจมตีเรื่องนาฬิกาหรูไม่ปรากฏในบัญชีทรัพย์สินพลเอกประยุทธ์ก็ออกมาปกป้องพี่ชาย
ท่านประวิตรท่านเข้มแข็งพอท่านเป็นทหารนะท่าน ดูแลตัวท่านเองได้นะเราไม่ใช่เด็กๆกันแล้วเธอก็ ลดลาวาสอกกันบ้างหลายคนก็จ้องเขาไงเขาก็ต้องการตีแตกจากฉันเนี่ยเธอก็รู้อยู่ ใช่ไหมล่ะแต่ฉันก็แข็งแรง เยอะนะ ถ้ายิ่งไม่มีคนอยู่กับฉันฉันยิ่งดุกว่าเดิมนะจะบอกให้
ไม่ใช่แค่พลเอกประยุทธ์เท่านั้นที่คอยปกป้องพลเอกประวิตรทั้งสุขภาพร่างกายและในทางการเมือง พลเอกประวิตรก็ปกป้องน้องรักเช่นกัน ท่ามกลางกระแสข่าวว่าสสในพลังประชารัฐไม่พอใจนายกที่ไม่ดูแลสส และต้องการให้ปรับคณะรัฐมนตรีกดดันผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่มีรายงานว่าพลเอกประวิตรชี้แจงกับสสพลังประชารัฐว่านายกทำงานเหนื่อยจนไม่มีเวลาขอให้พรรคโหวตทิศทางเดียวกัน รองนายกอนุทินเป็นหนึ่งในคนที่ยืนยันเรื่องนี้ว่าไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในรัฐบาลจากการอภิปราย
ท่านบอกเชื่อพี่
ไม่มีแตกแถวแน่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็ก
ท่านบอกเชื่อพี่คนเดียวไม่ต้องคุยกับใคร
อ๋อ
ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตร บอกหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
เราก็ต้องเชื่อแบบนั้น
เราก็ต้องเชื่อสิไม่เชื่อหัวหน้าพรรคก็จะเชื่อใครใช่ไหม
7 ปีตั้งแต่ยึดอำนาจจนถึงวันนี้และก่อนหน้านี้ตั้งแต่การรับราชการของพี่น้อง3 ป.ในสายตานักวิชาการและสื่อสายทหารยังมองไม่เห็นว่าจะแตกหักกันได้อย่างไร
คุณประวิตรเป็นผบ.ทบ.ปีเดียวแต่คุณอนุพงศ์เป็น3ปีคุณประยุทธ์เป็น4ปี นั้นพี่คนนี้เสียสละเพื่อน้อง2คนนี้มาพอสมควรยอมเจ็บและขณะเดียวกันเนี่ย หลายคนก็มองว่าภาพต่างๆที่เป็นคนเป็นติ่งมิตรรักแฟนเพลงของคุณประยุทธ์เนี่ยทำไมบอกต้องมีระยะห่างคุณประวิตรนะเพราะภาพท่านถอยแต่ทำให้ถอยเสื่อมลงไปด้วยแต่อย่าลืมว่าคุณประวิตรเนี่ยเป็นกันชนหลายๆเรื่องทำให้คุณประยุทธ์ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ตามพลเอกประวิตรทั้ง3ปอดีกว่านะตามมาตั้งแต่ระดับ พันเอก จนมาถึง พลตรีนะครับตามมาตลอดพี่น้องเขาอยู่ด้วยกัน เขาอยู่ด้วยกันตลอดเขาช่วยเหลือกันตลอด ผมก็ยังมองอย่างอาจารย์วันวิชิตนะครับว่าไม่มีโอกาสที่พี่น้อง3ปอเขาจะถึงขั้นแตกหัก
แม้บทบาทของร้อยเอกธรรมนัสจะถูกมองว่าคุมเสียงในพลังประชารัฐได้มากแต่ถ้าจะสร้างแรงกดดันตามกระแสข่าวจริงก็ยังต้องผ่านพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นี่คงจะเป็นคำตอบได้ว่าเป็นไปได้ยากในเมื่อสองพี่น้องยังไม่มีสัญญาณแตกหัก